ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะและก็ตอนนี้สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุ9นะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟแล้วแต่สะดวกเลยนะฮะก็หมายเลขพร้อมเพย์ข้างล่างนะครับอาจารย์ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับนะชาวราศีสิงห์จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอาทิตย์ นะเรามาดูกันนะครับนะในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่16เนี่ยเราอยู่ในราศีตุลนะวันที่1ถึงวันที่6นะครับนะเสวยเทวีฤกษ์นะวันที่7ถึงวันที่16เราเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะวันที่1ถึงวันที่3เราจะเข้านวังพิษครุฑนะครับก็ต้องระมัดระวังหลายๆเรื่องหน่อยนะก็คือตนุรักของเราเองเนี่ย วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะแล้วเสวยนะครับนวังพิษครุฑเนี่ยหนึ่งเลยเรื่องของการเดินทางต้องระมัดระวังนะการเดินทางเดินเหินอะไรประมาณนี้ขับรถขับลาอะไรต้องระมัดระวังนะเกี่ยวเรื่องของความไวนะแล้วก็อาจจะมีการแก้เคล็ดด้วยการสวดมนต์คาถาท้าวเวสสุวรรณก่อน ขับรถเพื่อให้มันแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะอันนี้จุดต้องระมัดระวังแล้วนวังพิษครุฑนะครับนะตนุเราเนี่ยนะครับอยู่ในนวังพิษครุฑในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของผดผื่นนะครับแสงสว่างระบบเลือดนะครับนะแต่ส่วนใหญ่น่าจะเกิดกับการเดินทางมากกว่านะอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังไว้แล้วก็พยายามอย่ามีปัญหาหรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นไปในทางลบนะหรือเกิดกันเรื่องราวอะไรประมาณนี้อันนี้ช่วงนี้จะไม่ค่อยให้คุณกับดวงชะตานะครับนะหลังจากนั้นนะครับจะเข้านวังปุเอกในวันที่4ถึงวันที่6อันนี้ให้คุณนะจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อประสานงานการเดินทางการเข้าหาผู้คนลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้คุณกับดวงชะตานะครับนะถือว่าดีแล้วนะครับก็ตนุอยู่ในเรื่องของสหชาก็จะเด่นในเรื่องของการเข้าหาผู้คนนะครับเรามีสินค้าเรามีบริการอะไรยังไงก็แล้วแต่ทำให้คนอื่นรู้ว่าเราขายอะไรทำอะไรทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็จะให้ผลดีกับดวงชะตาในช่วงนี้นะครับนะต่อไปนะครับเราก็จะย้ายไปในวันที่17ในวันที่17เนี่ยเราขอเรียกว่าจะอยู่ในเรือนของพันธุนะเวลา 2:41 น.วันที่17ถึงวันที่20นะเราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็จะเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวเรื่องของการเด็ดขาดนิดนึงนะส่วนวันที่21จนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยเราจะเข้าราชาฤกษ์ก็ช่วงนั้นเราจะเด่นเกี่ยวในเรื่องของ การมีปฏิสัมพันธ์กับ ผู้อื่นสนิทสนมกับญาติพี่น้องนะครับนะสนิทสนมกับคนทั่วๆไปนะแล้วก็ดำเนินธุรกิจธุรกรรมอะไรเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะครับรถลาอะไรประมาณนี้ก็จะให้ผลดีอยู่นะเวลาตนุเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าเราใส่ใจห่วงใยกับสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างนะถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของทางบ้านก็เนี่ยแหละเกี่ยวกับเรื่องของทางบ้านนะฮะเรื่องราวต่างๆก็มีทั้งดีและไม่ดีแล้วแต่ทักษะว่าตอนนั้นเป็นไรถ้าเกิดว่าทักษะเป็นเดชศรีมนตรีแล้วเข้ามาอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีก็มีเกณฑ์ที่มันจะยุ่งๆนะครับเครื่องใช้ในบ้านเสียหายนะต้องมีการซ่อมมีอะไรประมาณนี้เจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะคนในบ้านอะไรประมาณนี้นะมันออกได้หลายอย่างนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้นะครับแต่ว่าส่วนดีคือเวลาตนุไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะก่อร่างสร้างตัวได้นะฮะจะทำกิจการอะไรยังไงเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงนะถ้าไม่มีดาวตั้งรับที่เป็นศัตรูกันอยู่ในราศี พิจิกเนี่ยก็น่าจะสดใสนะครับหรือไม่สัมพันธ์การกินีก็จะดีเยี่ยมเลยนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุแล้วก็ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เดือนนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับนะเอาคำว่าพันธุก่อน พันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชาติจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองสนิทสนมกับคนได้ง่ายนะครับนะคบใครอะไรยังไงช่วงนี้เราจะเป็นช่วงที่จริงใจจริงจังนะแล้วก็จะเจอกับคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะมีอะไรยังไงก็สามารถที่จะปรึกษาให้คำปรึกษาในลักษณะต่อกันได้อันนี้ถือว่าดีนะครับเวลาพันธุไปสหชาติเนี่ยนะครับก็สามารถ ร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับกับเพื่อนกับคนสนิทหรือมีการปรึกษาหารือเกี่ยวกับในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆหรือเพื่อน มีโอกาสที่จะมีเพื่อนที่ดีแล้วกันหรือหัวหน้างานหรือผู้ที่ เป็นผู้บังคับบัญชาเราก็มาสนิทสนมมาให้โอกาสเราในลักษณะต่างๆนะผมถือว่าดีนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่18เราจะเข้าเทวีฤกษ์อันนี้ไม่มีปัญหาเป็นฤกษ์ที่ดีฤกษ์สุขสบายนะครับวันที่19ถึงวันที่สิ้นเดือนเลยนะอันนี้เราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์แล้วนะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะก็ให้รอบคอบนิดนึงนะครับวันที่9จนถึงวันที่14เราจะเข้านวางพิครุฑไอช่วงนี้ก็นะครับนำวัดระวังเกี่ยวเรื่องของ การคบหาใครอะไรยังไงช่วงนี้นะครับนะเพราะว่ามันติดระวังพิษคุดเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหากันได้นะก็ยังไงก็ถนอมน้ำใจกันนิดนึงก็จะไม่มีปัญหานะครับหรืออาจจะตึงๆกันก็ได้นะฮะวันที่15ถึงวันที่18เราจะเข้านวางปู่เอกช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ดำเนินการธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรยังไงมักที่จะราบรื่นแล้วก็มักที่จะได้ผลดีนะครับนะเอาล่ะอีกเรือนนึงนะครับอีกเรือนนึงเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาพที่แปลว่าความสำเร็จความสำเร็จเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชาตินั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองนะครับมีเกณฑ์ที่จะโด่งดังนะครับมีชื่อเสียงในหมู่ของคนหมู่มากนะในหมู่ของคนสนิทนะครับบางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของออนไลน์ลักษณะต่างๆสินค้าของเราไปเข้าตาต้องใจคนหมู่มากก็ทำให้มีรายได้ ลาภผลการเงินการทองอะไรเงี้ยมากขึ้นนะแล้วก็เป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยเหมาะที่จะมีชื่อเสียงมากในช่วงนี้นะครับก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเกิดผลดีกับตัวเรานะเพราะว่าสุภสหชะเนี่ยมันแปลว่าสังคมให้คุณนะครับคนหมู่มากให้คุณนะครับสหชะก็แปลว่าคนหมู่มากนะรวมทั้งการประชาสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะสำหรับชาว ราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้นะครับนะเอาละต่อไปเรามาดูกันต่อดาวพระพุธดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะแล้วก็ดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธตอนนี้ยังเดินดีอยู่นะสำหรับชาวราศีสิงห์ก็นะครับมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จราบรื่นเกี่ยวเรื่องของลาภผลการเงินการทองนะเอาละดาวพระพุธเองเนี่ยท่านอยู่ในราศีตุลในช่วงของวันที่1นะจนถึงวันที่16นะครับ1ถึง3เราเข้าเทสาตีนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องของการเดินทางติดต่อหน่อยนะวันที่4ถึงวันที่11เนี่ย11ช่วงนี้จะราบรื่นนิดนึงจะทำอะไรจะราบรื่นเพราะว่าเข้าฤกษ์นางพญานะฤกษ์ที่ดีงามนะครับวันที่12ถึงวันที่16จะคิดอ่านการอะไรต้องรอบคอบนิดนึงนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะเป็นฤกษ์เด็ดขาดวันที่8ถึงวันที่9เข้านวังพิคุตนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดคำจานิดนึงนะแล้วก็ให้ถนอมน้ำใจคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับนะนิดหน่อยนะเพราะอาจจะผิดใจกันได้นะครับวันที่10ถึงวันที่11เข้านวาปูเอกช่วงนี้นี่จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในลักษณะต่างๆนะการเข้าสังคมสังคมให้คุณในลักษณะต่างๆนะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชาตินั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถหาเงินได้จากการประชาสัมพันธ์หาเงินได้จากการติดต่อนะครับนะเป็นลักษณะเซลล์เป็นลักษณะในหน้านี้จะให้ผลดีนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองลักษณะต่างๆก็คือมีการวิ่งเข้าหาโอกาสลักษณะต่างๆนั่นแหละนะครับนะก็คนไหนที่เป็นเซลล์ก็จะนำเสนออะไรในช่วงนี้ก็นะครับจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะรวมทั้งการเสนอโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่า ดาวพระพุธเองไปกุมกับดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จและเป็นดาวเจ้าเรือนผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ก็ต้องมีการนำเสนอ present สินค้าบริการลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้เห็นประโยชน์กับมวลรวมเห็นประโยชน์กับบริษัทเห็นประโยชน์กับ หมู่มากลักษณะประมาณนี้นะจะให้คุณกับดวงชะตานะครับหลังจากนั้น นะ กระดุมพระเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับกระดุมพระก็แปลว่ารายได้เงินพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์นะครับครอบครัวก็ได้ก็จะช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะฮะสนิทสนมกับญาติพี่น้องก็ได้หรือมีอะไรที่แวะเวียนไปมานะติดต่อกันบ่อยขึ้นนะครับนะหรือบางคนเองอาจจะเป็นช่วงที่ขอความช่วยเหลือนะครับจากคนที่บ้านจากคนที่ครอบครัวถ้าไม่เป็นกาลกินีนะและในพื้นดวงของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ยพอดาวเข้าอย่างเงี้ยมันจะราบรื่นนะครับบางคนในพื้นดวงที่ ไปตกเสียเนี่ยก็เข้าอย่างนี้มันก็อาจจะดีขึ้นมาครึ่งนึงแต่อาจจะดีไม่สุดนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเวลากระดุมพระไปอยู่ในเรือนพันธุบางคนก็เสียเงินเสียทองเกี่ยวเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถจองรถจองบ้านนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพราะเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแหมเป็นกาลกินีเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียมากกว่าก็จะจุกจิกจุกจิกนะครับเกี่ยวเรื่องของคนที่บ้านเกี่ยวเรื่องของใช้ในบ้านสิ่งแวดล้อมนะรถเสียอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะเวลากระดุมพระไปพันธุและเป็นกาลกินีเนี่ยนะครับมันก็จะทายตรงกันข้ามมันก็อาจจะเกิดเสียหายได้แต่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าที่จะเสียหายมากนะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะไปกุมอยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นตนุรักษ์เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรามีมูลค่านะทำนู่นทำนี่มันก็ทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้เป็นคนที่ก็บอกว่าเนื้อหอมพอสมควรแหละนะมีคนแย่งตัวกันทำนู่นทำนี่นะถ้าเราเป็นคนที่ชำนาญการในบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าตอนนี้ตัวคุณค่อนข้างจะดังในคนหมู่มากอยู่เพราะว่าสหชะเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของตรงเนี้ยนะในราศี ขอโทษทีสุภะไปอยู่ในเรือนสหชะเนี่ยมันแปลว่า คนหมู่มากยอมรับแล้วตัวเราเองไปกุมตนุรักษ์เราไปกุมมาดาวเจ้าเรือนเงินดาวเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยมันทำให้เรามีมูลค่านะทำนู่นทำนี่เพื่อก่อร่างสร้างตัวให้เจริญก้าวหน้าผมก็มองว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนนี้ก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างดีเลยนะอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับเอาละต่อไปดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะก็ วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของสหชะนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับนะหาผลประโยชน์ได้จากคนหมู่มากหาผลประโยชน์ได้จากสังคมนะอะไรที่เป็นการ support สังคมหรือดูแลสังคมก็จะทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดรายได้บางคนขายออนไลน์นี่เด่นมากนะหาสินค้ามาที่คนแบบชอบนะคนชอบกันเยอะๆเนี่ยก็โอ้โหรายได้ก็เยอะออเดอร์ก็มากนะครับนะยิ่งมีการโปรโมททำให้คนรู้ว่าเราทำอะไรยังไงเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับนะมันเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะหลังจากนั้นก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุลาภพันธุนี่ก็แปลว่าได้รับผลประโยชน์จากที่อาศัยได้รับผลประโยชน์จาก ที่ดินนะอาจจะมีคนมาเช่าบ้านเช่ารถมีคนมาเช่าที่ดินทำมาหากินในลักษณะต่างๆนะครับนะบางคนก็อาจจะมีการริเริ่มนะสร้าง คอนโดสร้างบ้านสร้างตลาดสร้างอะไรเงี้ยให้เขาเช่าเนี่ยมันก็ทำได้หมดแหละนะครับแล้วแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเกื้อกูลกับอะไรยังไงเท่านั้นเองนะครับนะบางคนเองก็มีการเปลี่ยนบ้านใหม่เปลี่ยนรถใหม่ก็ได้นะถ้าเงินเราเหลือๆนะเปลี่ยนบ้านใหม่หรืออาจจะไปดูชมโครงการนู่นโครงการนี้แล้วถูกใจก็อาจจะซื้อทิ้งไว้ก็ได้เพื่อเก็งกำไรลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคฮะดาวเดินค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับนะแล้วก็เป็นช่วงที่เราสร้างมูลค่าได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนะเพราะว่าตนุรักกุมอย่างที่ผมบอกกุมดาวเจ้าเรือนเงินกุมดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยโอกาสต่างๆมันจะเข้ามานะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับเอาละ ต่อไปเรามาดูกันต่อนะดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน มรณะโอเคนะครับมรณะ1-7เนี่ย ดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่ในเรือนอรินี่ก็ไม่มีปัญหานะครับนะมันสามารถที่จะ แคล้วคลาดปลอดภัยในลักษณะต่างๆได้นะก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ต้องนั่งคิดแล้วนะดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนปัตตนินะครับหลังวันที่8พฤศจิกายนนะท่านย้ายเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็ เวลา 22:11 น.นะครับแล้วก็เสวยเทสาตีก็ยังเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับมันก็แปลว่าอาจจะเรื่องของสุขภาพ นะครับของคนคู่รักคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับหรืออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการผิดใจกันนะครับนะการเสียใจที่มีสาเหตุมาจากคู่ครองนะครับนะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยเวลามีใครเข้ามานะมีผู้หญิงมีผู้ชายหรือมีแฟนเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบว่าที่ชอบเนี่ยมันไม่ถูกใจไงไอ้ที่ถูกใจเขาก็ไม่ชอบเราอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ มันประมาณว่าโอเคคนแวะเวียนคือที่แวะเวียนที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคืออย่างน้อยที่สุดเวลาดาวพฤหัสเล็งลัคนาเนี่ยมันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะเพราะดาวพฤหัสท่านแปลว่าอุดมสมบูรณ์เล็งลัคนาเนี่ยก็มักที่จะมีคู่แต่สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ย ส่วนหนึ่งท่านมาจากเจ้าเรือนมรณะนะครับมรณะมาปัตตานีก็โอเคแน่นอนนะครับบางคนถ้าได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะอาจจะไม่ใช่ต่างประเทศอาจจะเป็นในประเทศเราเนี่ยแหละแต่อาจจะโอ้โหอยู่คนละภาคกันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก็แน่ๆแหละก็ต้องอย่าตามใจแฟนมากแล้วกันนะเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะมาปัตตานีถ้าตามใจมากเนี่ยเดี๋ยวมันจะเตลิดมันจะทำให้ เขาเรียกว่าไงอ่ะผิดหวังเสียใจอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าไปคาดหมายคาดหวังหรือฝากชีวิตนะครับไว้กับสมมติบางคนเนี่ยไปจีบใครสักคนนึงแล้วแบบโหคิดว่าได้คนนี้มาเป็นภรรยาเป็นสามีแล้วชีวิตฉันจะโหดีเลิศประเสริฐอะไรประมาณนี้ดาวเดินลักษณะอย่างนี้อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น <laughs> อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะครับนะมันก็อาจจะเกิด เรื่องที่มันอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้มันก็ผมก็มองว่าครึ่งๆแล้วกันนะครึ่งที่ว่าดาวพฤหัสเล็งลักนะครับแต่ว่าภพเรือนไม่ค่อยดีเท่านั้นเองนะที่มันจะทำให้มีปัญหาก็อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับก็ขอให้มีสตินะครับเอาละอีกเรือนหนึ่งปุตตะ อริก็เรื่องของ 1-7 นะบุตรบริวารลูกน้องอ่ะความลำบากเดือดร้อนบางท่านเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของสุขภาพน้องหมาน้องแมวหรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาลักษณะต่างๆนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับหลังจากนั้นเนี่ย8พฤศจิกายนย้ายไปปุตตะปัตตนิเนี่ยมันแปลว่ารักครั้งใหม่ก็ได้หรือมีความสดใสร่าเริงนะหรือบางคนก็มีการปรับตัว เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับนะเพื่อครอบครัวหรือแฟนอย่างนี้ก็ได้ถ้าทำได้ตามเงื่อนไขนี้ก็โอเคนะถือว่าดีก็ตามโฉลกเลยที่แปลว่ามรณะปัตตานีก็แปลว่าสิ่งที่มันไม่ดีเกี่ยวตัวเราเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะครับนะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า ดาวหลายๆดวงก็ตอนนี้ยังเดินดีอยู่สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับก็อาจจะมีจุกจิกบ้างเกี่ยวเรื่องคู่ครองแต่ก็ เราดูแล้วเนี่ยปุตตะ นะครับที่แปลว่าปุตตะปัตตนิเนี่ยนะมันก็แปลว่า เราอาจที่จะมีการร่วมผู้ร่วมทุนนะครับหรือมีการร่วมงานกับผู้ใต้บังคับบัญชาก็ได้หรืออาจจะมีพวก พนักงานเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับรับพนักงานหรือมีการเทรนงานฝึกงานอะไรประมาณนี้นะครับไอ้อย่างนี้ก็ได้นะครับนะแล้วก็บางคนเนี่ยฝึกงานอะไรแล้วไปแอบหลงรัก <laughs> ไปแอบหลงรัก เด็กฝึกงานหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ปรากฏว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเราก็เศร้าโศกเสียใจก็จะเป็นตามเนี่ยเลย มรณะปัตตานีอันนี้ก็ต้องเช็คดีๆนะถ้าเกิดต่างคนต่างโสดก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่าอีกคนนึงโสดอีกคนนึงไม่โสดเนี่ยมันจะมีปัญหานะมันก็อาจจะเกิดสาเหตุมาจากบุตรบริวารก็ได้เกี่ยวเรื่องของความรักต่างๆนะครับนะแต่ก็โดยภาพรวมก็ดีว่าครึ่งๆแล้วกันเนาะฮับครึ่ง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 ไปนะครับนะเอาละนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อดาวพระศุกร์ นะดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับแล้วท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานหน่อย อันนี้เดินดีอยู่นะครับนะดาวเจ้าเรือนสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับเป็นคนที่ ช่วงนี้สนิทสนมกับคนง่ายนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีมิตรที่ดีนะกับหลายๆคนนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะเนื้อหอมนิดนึงแล้วก็ไปไหนมาไหนที่จะค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับดีเพราะว่าดาวมันเชื่อมโยงหลายอย่างนะดาวเจ้าเรือนพันธุมาสหชะสหชะวิ่งเข้าไปอยู่นะครับในเรือนลักษณะประมาณนี้ก็มักนะครับนะที่จะ โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของประชาสัมพันธ์โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเข้าหาผู้คนแล้วก็จะให้ผลดีทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้ผมถือว่าโอเคนะผมถือว่าดีนะครับถือว่าดี ในช่วงนะครับนะของวันที่1ถึงวันที่13เราจะเข้าฤกษ์ทลิโทเขาเรียกว่าฤกษ์ขออยากได้อะไรยังไงต้องมีการนำเสนอหรือแสดงเจตจำนงนะเพราะฤกษ์นี้ฤกษ์ขอนะครับทลิโทแห่งฤกษ์นะวันที่14ถึงวันที่26เนี่ยจะเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่เป็นฤกษ์สุขสบายนะครับมักที่จะได้อะไรมาโดยง่ายๆนะช่วงนี้ถือว่าดีนะ27ถึง30เราจะเข้าโจโลฤกษ์แล้วช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เกี่ยวเรื่องของไหวพริบปฏิภาณวางแผนนะเกี่ยวเรื่องราวต่างๆถึงจะให้คุณนะจุดที่ระมัดระวังวันที่4ถึงวันที่6เราจะเข้านวังพิษนาคนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะที่มีสาเหตุมาจากน้ำลักษณะต่างๆก็ระมัดระวังนะจุดที่ให้คุณก็จะเป็นวันที่10ถึงวันที่13และวันที่23ถึงวันที่26เราจะเข้านวังปู่เอกนะทำอะไรในช่วงนั้นก็จะให้คุณกับดวงชะตานะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับสหชะไปอยู่ในเรือนของปุตตะเป็นการ เราต้องเข้าสังคมนะครับนะถึงจะได้รับผลประโยชน์ต่างๆนะเอาละต่อไปนะครับดาวเจ้าเรือนการงานเขาเรียกว่ากัมมะ มา ปุตตะมันแปลว่าร่วมงานนะครับกับเด็กๆก็ได้หรือร่วมงานกับ ผู้ค้ารายใหม่ก็ได้นะครับบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนคู่ค้าคู่สัญญานะเพิ่มอาจจะเพิ่มอาจจะไม่เปลี่ยนหรอกอาจจะเพิ่มเป็นคู่สัญญาคนใหม่นะครับทำให้มีความหลากหลายเกี่ยวเรื่องของธุรกิจก็ได้หรือบางคนก็อาจจะมี buddy เป็น เพื่อนร่วมงานที่มีอาวุโสน้อยกว่านะอย่างนี้ก็ได้นะครับนะแต่แน่ๆนะครับว่ากรรมะมาอยู่ในเรือนปุตตะบางคนก็อาจจะมีการอยากจะริเริ่มไปทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราทำงานอยู่หนึ่งอย่างก็อาจจะคิดทำอะไรเสริมเติมขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ได้หมดเลยนะฮะเพราะว่าดาวก็เดินไม่ได้เสียหายอะไรนะดาวก็เดินดีอยู่นะครับนะเพราะว่าปลายทางเนี่ยของชาวราศีสิงห์เนี่ยเดี๋ยวพอดาวพระศุกร์เข้าไปมังกรก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่า ได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์นะก็ไม่มีปัญหาก็เนี่ยอยู่ตั้งเนี้ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับก็เกี่ยวเรื่องของการงานอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะราบรื่นนะครับนะได้สำหรับคนที่ตกงานอยู่หรืออะไรเงี้ยนะคุณก็ต้องอาจจะมีการ เขาเรียกสมัครงานหลายๆที่หน่อยนะมันจะได้มีช้อยเพราะเขาว่าปุตตะแปลว่าริเริ่มไงคุณต้องริเริ่มทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงนะ ชาวราศีสิงห์สำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับเอาละนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อนะนี่คือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับพออริเป็นเกษตรเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวของเราเองเนี่ยจะแก้ไขปัญหา อะไรต่างๆนะครับได้ดีนะแล้วก็ทำงานเนี่ย ค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานนิดนึงนะครับก็ไอเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้สำหรับชาวนะครับราศีสิงห์ก็ราบรื่นนะครับและยิ่งงานที่มัน เขาเรียกว่า ทำมานานอะไรเงี้ยก็จะได้รับการจบเคลียร์สะสางอะไรได้อะไรที่มันเลื้อรังยาวนานก็สามารถที่จะเริ่มเคลียร์ได้เริ่มหาทางออกได้ลักษณะต่างๆนะครับนะก็ถือว่าดีนะครับเอาละต่อไปดาวพระราหูนะ ดาวพระราหูเองท่านอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะแล้วก็เสวยโจโรเลิกนะเกาะนวาง นะครับของโจโรเลิกอยู่ตอนนี้ก็ถ้าว่าปัตตนิไปกัมมะนะครับก็ต้องบอกว่า ตัวของเราเองนะครับนะก็อาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมทุนนะกับแฟนหรือมีการ รวมตัวกันทำนู่นทำนี่เพื่อก่อร่างสร้างตัวลักษณะต่างๆนะแต่อาจจะมีการผิดใจกันมั่งนะครับเพราะว่าดาวมรณะมาเอี่ยวด้วยนะครับนะก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะอาจจะมีการผิดใจกันหน่อยหรืออาจจะไม่เข้าใจกันนิดนึงและสำหรับคนที่เจ้าชู้หน่อยก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของมือที่3นิดนึงนะครับนะอาจจะไม่เข้าใจอะไรนิดนึงนะแล้วก็บางคนที่ไม่มีแฟนนะครับนะก็อาจจะได้เพื่อนร่วมงานนะครับหรือคนที่ทำงานในสายงานเดียวกันนะครับก็ลองเรียบเคียงดูหรือคนที่ไม่มีแฟนหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับนะก็ลองดูคนรอบข้างอ่ะที่อยู่สิ่งแวดล้อมรอบๆข้างเราอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดเขาโสดเราก็จีบได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเขามีคู่ครองอยู่แล้วเราก็อย่าไปยุ่งนะครับเดี๋ยวมันจะติดกรรมกันเปล่าๆนะครับนะก็ราหูอยู่ในภพของ กัมมะก็ จะฉลาดนะครับเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วยมีไหวพริบพิพันธ์เกี่ยวเรื่องของการงานแล้วก็ เชิงวางแผนเชิงอะไรเนี่ยจะดีมากจะเหมาะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวพวกที่ปรึกษาอะไรต่างๆจะให้คุณนะอาชีพประมาณนี้นะครับก็ต้องมีไหวพริบปฏิภาณพลิกแพลงนิดนึงนะครับนะเอาละต่อไปเรามาดูกันต่อนะดาวพระเกตุ ดาวพระเกตุเองเนี่ยท่านไปกระตุ้นอยู่ในเรือนราศีเมถุนและดาวเมถุนเนี่ยวิ่งก็อยู่ในเรือนสหชะแล้วก็พันธุก็ต้องบอกว่าดาวพระเกตุตรงนี้ให้คุณนะครับนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะก็ช่วยเกี่ยวเรื่องของโชคลาภแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะครับนะเสี่ยงโชคลักษณะต่างๆจะให้คุณนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่ฝันแม่นนะถ้าเกิดว่าชาวราศีสิงห์ฝันเห็นตัวเลขอะไรยังไงก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าดาวพระเกตุไปกระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะแล้วนะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนเขาเดินดีนะครับก็จะให้คุณเว้นแต่ว่าดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกีเนี่ยอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าโดนหลอก <laughs> ก็อาจจะเสียได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดเป็นเดชศรีมนตรีส่วนใหญ่แล้วมักที่จะประสบผลดีนะครับนะก็ถือว่าดาวพระเกตุตรงนี้นะให้คุณกับดวงชะตาก็ช่วยกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองช่วยกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อช่วยกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับนะก็เราชอบคาถาบทไหนก็สวดตามนั้นเลยนะคาถาเงินล้านก็ได้ช่วยเรื่องเงินช่วงลาภผลนะครับนะคาถา มหาจักรพรรดิก็ช่วยเกี่ยวเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะเราก็ลองดูนะครับนะก็ถือว่าให้คุณนะครับนะดาวพระเกตุให้คุณตรงนี้นะเกี่ยวเรื่องของโชคลาภก็สวดมนต์บ่อยๆนะครับขอพรบ่อยๆก็นะจะประสบผลสำเร็จนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับนะชาวราศีสิงห์ก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินยังเดินดีอยู่ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีตุลไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเงินเกิดจากการติดต่อประชาสัมพันธ์การเงินเกิดจากการลงทุนต่างๆนะโดยเอาทรัพย์ในดินสินในน้ำของเราทรัพย์ที่ดินอะไรต่างๆไปแปรสภาพนะทำให้มีคนเช่ามีเงินมีทองนะบางคนก็ทำเกี่ยวเรื่องของนายหน้าก็ได้ผลดีนะส่วนในเรือนคู่ครองเนี่ยจริงๆดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็เดินดีปัตตนินะครับไปอยู่ในเรือนของ กัมมะเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับมีเพื่อนร่วมคิดแต่ว่าอาจจะ ดาวมรณะนิดนึงนะที่มาเอี่ยวนะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจรถึงจะมีปัญหาถ้าไม่เป็นกาลกินีจรเนี่ยมันจะออกไปทางปุตตะมากกว่าออกไปทางการร่วมหุ้นร่วมทุนกับเด็กนะหรือมีไอเดียใหม่ๆอะไรลักษณะต่างๆเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันเนี้ย ก็ยุ่งๆหน่อยยุ่งๆวุ่นๆนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ครองนิดนึงนะครับนะส่วนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาดีงามนะดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนของอรินะครับก็แปลว่าที่เป็นเกษตรแก้ไขปัญหาที่มันเลื้อๆลังๆอะไรที่ มันไม่ดีสามารถผ่านได้แล้วเราเองก็จะเป็นช่วงที่มีชื่อเสียงเพราะดาวอังคารเราเดินดีนะเขาเรียกว่าสุภะนะครับไปสหชะเนี่ยอันนี้เดินดีนะครับก็จะมีชื่อเสียงบางคนก็ทำยูทูบเบอร์บางคนก็ขายออนไลน์บางคนก็ไลฟ์สดอะไรต่างๆนะก็ซื่อสัตย์ในหน้าที่ไม่คดไม่โกงก็ทำเป็นปกติอะไรเงี้ยก็จะทำให้เจริญก้าวหน้าประสบผลสำเร็จในชีวิตไปได้เป็นอย่างดีนะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะท่านใดถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเลข3เลข5เลข9เพื่อทำให้ YouTube เห็นช่องผมและถ้าเกิดท่านใดถูกใจหนักก็อีกนะครับผมก็ยินดีนะครับนะตอนนี้ก็ นะครับเริ่มมีผู้สนับสนุนรายการนะครับนะก็พร้อมเพย์ข้างล่างนี้เลยนะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟของอาจารย์ก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะก็ขอทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ